โอเค วันนี้เราจะมารีวิวเรียนเทอมหนึ่งที่สเปนนะคะเดี๋ยวเราจะขอนึกภาพ วิชาแรกที่เรียนเลยก็คือสเปนมันเรียนเป็นบล็อกบล็อกแบบมันไม่ได้เรียนว่าวันจันทร์เรียนวิชานี้วันอังคารเรียนวิชานี้กี่โมงกี่โมง คือเรียนทีละวิชาจบหนึ่งบล็อกแล้วก็เริ่มวิชาใหม่เนาะ เออสเปนวิชาแรกที่เรียนเนี่ยก็คือวิชาภาษาสเปน เรียนยาวเต็มเลยหนึ่งสัปดาห์ครึ่ง ตั้งแต่เช้ายันเย็นตั้งแต่แบบ4 ชั่วโมงต่อวันหรือ5-6 ชั่วโมงต่อวันนี่แหละตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะ แล้วก็ วิชาแรกเนาะภาษาสเปนหลักๆ ก็คืออาจารย์อะเหมือนเน้นเกี่ยวกับคำศัพท์มากกว่า สมมุติว่าวันนี้เรามาเรียนธีมเสื้อผ้า วันนี้อยากเรียนคำศัพท์อะไรคะ มองเห็นเสื้อโอเคเสื้อ T-shirt อะไรนะ camiseta เออ แล้วก็หรือว่า นึกถึงนาฬิกา อะไรนะ reloj นึกถึงอะไรออกอะ่ะ คือมองเห็นอะไรในห้องอาจารย์ก็แค่เขียนเป็นคำสเปนก็คือ ไม่มีการเตรียมไม่มีการเป็น pattern ว่าวันนี้เรียนคำศัพท์มีเซตอะไรบ้างออกเสียงตามหรือ practice หรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเลยเหมือนเรียนกับ dictionary <laughs> แปล แล้วก็ grammar ก็จะเรียน grammar ง่ายๆ ที่ควรจะรู้อย่างเช่นผันตามประธานอะไรอย่างเงี้ยเออ เป็นแบบอย่างเช่นอะไรนะ เอาเป็นดื่มก็ได้ โอเค yo bebo ใช่ไหม tú bebes อะไรแบบเนี้ยเอออารมณ์แบบเนี้ยก็คือ grammar ง่ายๆ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีหมดสเปนเนาะงานก็จะมีแค่ final กับกลางภาคจะเป็นให้เราอัดเสียงคำศัพท์ หรือว่าบทสนทนาที่เราจะต้องพูดอะ่ะ คือเขาจะมีpattern มาให้ว่าเออวันนี้อยากให้พูดบทสนทนาในเรื่องของการบรรยายลักษณะการใส่เสื้อผ้าเราสมมุติ เออ เราก็จะต้องพูดมากี่นาที ใส่คำศัพท์อะไรไปบ้าง เราใส่อะไรอะไรเงี้ย มันก็จะมีทั้ง grammar แล้วก็ออกเสียง pronunciation เออ ตรงนี้ก็จะได้ แล้วก็เออ ตรงนี้เราดีเราว่าดี เพราะว่าคือเราไม่ได้เรียนเพื่อไปสอบระดับภาษา A1 A2 ให้มันจริงจังขนาดนั้น มันก็ไม่ได้เครียด มันก็แบบทำให้เราอะรู้สึกสนุกกับการเรียนตรงนี้ในส่วนของการทำงานอะเนาะ มันก็แบบไม่ได้ มันก็ชิวๆอะเออ แล้วก็ไปคอมเมนต์เพื่อนนู่นนี่นั่นเนาะ มันก็หมดไปวิชาภาษาสเปน หลังจากนั้นก็จะเป็นวิชาintercultural education ก็คือ ส่วนมากให้แชร์ว่าประสบการณ์คุณคืออะไรในแต่ละประเทศ มันจะมีธีมหัวข้อมาให้ แล้วก็มีพูดมาแชร์ หลักๆก็จะคุยกันในห้องมากกว่าในวิชานี้ แล้วก็มีงานชิ้นเดียวก็คือ final เลย เขียน paper 5,000 คำเนาะในหัวข้อเราที่เราสนใจ แล้วก็ถัดมา second language acquisition ก็จะดูจากการสอนภาษาเราว่าเออเรามีเทคนิคอะไรในการสอนภาษาโดยเริ่มต้นก่อนเนาะให้เราสอนภาษาแต่ละคนแต่ละคนเป็นภาษาประเทศตัวเองให้เพื่อนดู หลังจากนั้นก็จะมีเรียนเกี่ยวกับเทคนิคต่างๆ ที่เราควรรู้ อย่างเช่นคิวหรือว่าเทคนิคอะไรที่มันกำลังมาทุกวันนี้เออ แล้วก็ อะไรอีกอะคือจำไม่ได้แล้ว CEFR เออ แล้วก็ ให้มันผนวกเข้ากับเกม toy แล้วก็ให้มัน เหมาะกับเด็กอนุบาล เพราะหลักๆ คือเรียนกับเด็กอนุบาลเนาะ ส่วนงานก็จะมีชิ้นสุดท้ายเลย งานชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นเหมือนการเขียน paper 5,000 คำ ต่อจากวิชานี้ก็จะเป็นวิชาวิจัย 2 วิชาคือ quantitative กับ qualitative ก็จะเป็นอาจารย์คนละคน quali เอาก่อน qualitative เราเรียนโดยใช้โปรแกรม atlas.ti อาจารย์จะแบบ เราก็ไม่ค่อยเข้าใจเวลาอาจารย์อธิบายมันยาก เพราะว่าเวลาเรียนโปรแกรมอะเนาะเราต้องลองทำเอง มันก็ทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจแต่รู้สึกว่าโปรแกรมมันมีประโยชน์มากๆ <laughs> วิชานี้ก็จะมีงานแบ่งเป็น2ช็อตก็คือmidterm กับ final โอเค midterm ทำงานกลุ่มกับเพื่อนคือดีมาก ส่วน final ก็คือทำเป็นกลุ่มแล้วก็ทำเดี่ยวนะคะ ส่วนแบบนี้แบบเป็น2 part อะประมาณ part แรกของ final อะทำเป็นกลุ่มเสร็จแล้วเขียนสรุปงานอะไรเงี้ยทำเดี่ยวต่อ ถัดมา quantitative ก็จะมีการบ้านทุกๆเรื่อง เรียนโปรแกรม Jamovi เนาะเออแล้วก็จะมีการบ้านทุกๆ ครั้งในเรื่องที่เรียน แล้วก็ทุกๆ ครั้งที่เรียนก็จะ มีเล่น Kahoot เพื่อเช็คความเข้าใจ ซึ่ง วิชานี้เกรดก็จะค่อนข้างแย่ เพราะว่าเราละเล่น Kahoot ทำไม่ได้ด้วย คือไม่เข้าใจแล้วคะแนนก็ไม่ดี บางครั้งคำถามก็ไม่ถูกต้อง แต่อาจารย์อะไม่เอาคะแนนส่งการบ้านมาคิดเลยนี่ไม่เข้าใจ เพราะว่าเพื่อนที่อยู่กับเราวันนั้นอะมันยังไม่ได้ส่งการบ้าน5กับ6อะแต่มันได้เกรดแล้วแล้วมันได้เยอะกว่าฉัน ฉันงงมากทั้งๆที่การบ้าน1ถึง4มันลอกฉันตลอด เออก็คือโอเค ฉัน fail กับวิชานี้แล้วมันทำให้ฉันเกิดอคติกับคำว่าวิจัยอะโดยความที่อาจารย์ไม่แฟร์อะฉันก็เขียน report ไปแล้ว แต่อาจารย์ก็ไม่มีตอบกลับไม่มีอะไร แต่ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ต้องการคุณปรับเกรดฉันขึ้นนะ ฉันแบบโอเค ไม่เป็นไร ฉันไม่ได้ว่าอะไร แต่ฉันอยากให้ระบบการให้เกรดของคุณมันแฟร์ขึ้นในรุ่นถัดๆไป ฉันไม่อยากให้ใครโดนกระทำแบบฉัน เออ คือเขาคงไม่รู้หรอกว่าเราคุยกันกับเพื่อน หรือเราอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยวันที่เขาเกรดออกคือ ก็อยู่ด้วยกันแล้วเพื่อนบอกกูยังไม่ได้ส่งการบ้านเลยอย่างเงี้ยเราโคตรขึ้นเลย ถัดมาวิชา Why Play Matter เป็นวิชาที่เรียนทั้งเทอมเลยเริ่มตั้งแต่ เป็นวิชาเดียวที่เรียนแบบเรียนยาวมากทั้งเทอมเพราะมันเยอะมากเนื้อหาเยอะมากเริ่มเรียนเกี่ยวกับเกมการละเล่นต่างๆ ตั้งแต่ต้นเลยว่าเกมเป็นยังไงเหมาะกับเด็กน้อยยังไง คือ เนื้อหาเยอะวิชานี้จะแบ่งงานก็เยอะด้วยทั้งเป็นโปรเจกต์งานกลุ่มเนาะแล้วก็เขียน งานเดี่ยวด้วยโปรเจกต์งานกลุ่มคือดีมากอาจารย์จะพาให้ทำงานตั้งแต่ต้นเทอมค่อยๆทำค่อยๆถามอาจารย์ แล้วพอท้ายเทอมมันก็มีงานส่งเสร็จอะมันไม่ต้องมาแบบพะว้าพะวงแบบปั่นงานเฮือกสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีอย่างที่ว่ามันเป็นงานกลุ่มแล้วกลุ่มเพื่อนเราก็ดีเพื่อนก็ช่วยดีมาก แล้วก็ เราได้รับหน้าที่เป็น present เนาะเออแล้วก็ part สุดท้ายก็ present ส่วนงานเขียนจริงๆอ่ะก็จะทำแหละแต่แบบเพื่อนทำเสร็จเร็วกว่า เพื่อนก็น่าจะสาบส่งฉันอยู่ <laughs> นั่นก็คือคุณทอนเทพนะขอบคุณมากๆค่ะ ถัดมาต่อจาก วิชาอะไรนะ Why Play Matter ต่อมาเป็นวิชาอะไรเอ่ย เอ้ยวิชาIntro to Early Child Education อันนี้ก็ ดีแหละ อันนี้ก็ มาถึงมาเรียน1สัปดาห์เต็มเลยนะ วิชานี้1สัปดาห์เต็มมาเลย มีการบ้านทุกวันเลย จบ1คลาสมีการบ้าน reflection ทุกคลาสทุกคลาสจะเป็นคำถามหัวข้อแล้วก็ให้คิดวิเคราะห์แล้วก็ตอบทุกๆคลาสนี่จำได้เลยว่า final อันสุดท้ายอะที่ทำอะตอนนั้นอะไปเที่ยวกับหมูที่เซบียาแล้วก็ ทำไม่เสร็จก่อนไปก็เลยต้องทำระหว่างทริปด้วยแล้วก็เลยได้ทำผ่านมือถือพิมพ์บน Word มือถืออะแล้วก็ส่งอาจารย์แบบ Word แบบนั้น ไม่อยากเชื่อวิชานี้ก็ได้คะแนนสูงสุดงงมาก นอกเหนือจากreflect ทุกๆ อันแล้วก็ มี presentation ตอนสุดท้ายนี่คิดว่าอาจารย์ชอบตอน presentation อาจารย์ก็เลยให้คะแนนตรงนี้เนาะเออ ต่อจากวิชานี้ เอ้ยลืม Why Play Matter ขอเสริมมีสอบปลายภาคอีกด้วยนะคะ นอกจากงานกลุ่มมีสอบปลายภาคด้วยค่ะ คะแนนสอบนี่สูงสุดเลย หมายถึงว่า สัดส่วนอะสูงยากอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ฉันได้สูงนะสัดส่วน ถัดมา อ๋อถัดมาหมดตรงนี้เราก็จะเป็นวิชาสองวิชาเรียนออนไลน์ในที่นี้ก็คือมันจะเป็นคอร์สที่แบบเขาทิ้งไว้ แล้วก็ในหนึ่งเทอมนั้นอะให้เราจัดสรรเวลาเข้าไปเรียนเอง แล้วก็เข้าไปทำ task หรือ assignment การบ้านเอง วิชาแรกก็คือ science writing เขียนในเชิง academic science จำไม่ได้แล้วเหมือนจะสอนเขียนพวก abstract สอนเขียนงานวิจัย สอนทำโปสเตอร์ สอนอะไรพวกเนี้ย ซึ่ง เราอ่ะต้องทำการบ้านวิชา IE กับวิชา second language ใช่ไหม ESLA สองอันที่เราพูดไปที่ว่าอันละ5,000คำ5,000คำอ่ะ คือเราต้องเขียนเองอยู่แล้ว เราก็เลย รีบผนวกอันนั้นแหละเอามาส่งวิชาออนไลน์นี้ เออ ก็ได้เต็มมา ถัดมา เราก็ทำโปสเตอร์เหมือนเคยทำโปสเตอร์วิจัยอ่ะเหมือนเคยทำตอนปตรีแล้วก็เลยโอเคได้ ถัดมาวิชาอีกอันหนึงก็คือดิจิตอลเป็นการเกี่ยวกับเรียนรู้เกี่ยวกับพวกดิจิตอลที่ เกี่ยวข้องกับ education อะไรอย่างเงี้ย พวก ดิจิตอลที่มันต้องใช้ใน education ต่างๆ คือ เยอะอะเยอะมาก เยอะจริง ๆ ฉันแบบฉันชอบ ฉันชอบจริง ๆ เพราะว่าเรียนรู้เกี่ยวกับดิจิตอลหรือเทคโนโลยีที่แบบในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วใช่ไหม แล้วก็มันก็จะเชื่อมโยงกับสายการศึกษา เพราะว่าฝั่ง educator เขาไม่สามารถแบบหยุดนิ่งเฉยได้ เพราะว่า เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปเด็กยุคสมัยใหม่ก็จะเติบโตมากับเทคโนโลยีเหล่านั้น เราไม่ควรอยู่นิ่งอ่ะ เราก็ควรเรียนรู้ตลอดเวลา ก็เออได้เรียนรู้เรื่องพวกนั้น งานก็จะเป็นแบบเออตอบคำถามคอมเมนต์ตามแต่ละหัวข้อเรื่อง แล้วก็ท้ายสุดก็เหมือนทำวิดีโอ present อะไรประมาณนี้ เออ ก็หลักๆ สเปนอ่ะฉันปั่นงานอาทิตย์สุดท้ายตลอด คืออย่างอีก5,000คำอาจารย์ก็สั่งมาทั้งเทอม ฉันก็ปั่นอาทิตย์สุดท้าย2วันสุดท้าย แล้วก็โดนขโมยแล็ปท็อปด้วยจำได้ตอนเรียนสเปนคือตอนช่วงไปเที่ยวกลับมาแล้วช่วงที่จะต้องปั่นงานอ่ะเดือนสุดท้ายอ่ะ โดนแล็ปท็อปโดนขโมย แล้วก็ไม่มีตังค์ซื้อแล็ปท็อปใหม่ ก็เลยได้ซื้อคีย์บอร์ดแบบนี้ค่ะ ซื้อคีย์บอร์ดแล้วก็ซื้อตัวแปลงมาต่อพิมพ์กับ iPad ว่าถ้าซื้อคีย์บอร์ดของ iPad เลยก็แพงเหมือนกัน ก็เลยซื้อคีย์บอร์ดแบบนี้แค่100กว่าบาท ก็ต่อรวมๆก็คือสเปนงานเยอะเนาะเออหนึ่งเทอมก็คือเยอะใช้พลังงานไปหมดเยอะมาก แล้วเทอมหนึ่งฉันไม่เชื่อว่าฉันกลายเป็นคนกระตือรือร้นอะฉันพูดเยอะนะพูดมากด้วยนะคะแต่เทอมหนึ่งนะเฉพาะเทอมหนึ่งเป็นอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็เกรดโดยรวมถือว่าดีนะคะ เราเคยแชร์ไปแล้วเกรด คือเราแชร์เฉพาะ close friend ไม่เป็นไร แต่ว่าเกรดดีโอเค ขอบคุณค่ะ